Sword Art Online Variant Showdown เข้าไม่ได้ครับผม เกิดข้อผิดพลาด ลบและโหลดใหม่ก็ลองเล่นไม่ได้ ทำยังไงดี คลิปนี้ผมมีสอนครับ <laughs> ถ้าผมรู้สึกว่าการเปิดคลิปเมื่อกี้มันเป็นการเปิดคลิปแปลกๆในในแนวทางผมนะผมก็ไม่ค่อยชอบเปิดคลิปนั้นเท่าไหร่ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าเกม Sword Art Online Variant Showdown นะครับผม หรือ Sword SAOVS นะครับผม ตอนนี้กำลังเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่เลยสดๆนะครับผมเปิดวันนี้แล้วผมก็มาอัดนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยเจอปัญหาว่าเข้าเกมไม่ได้ครับผม มันเกิดข้อผิดพลาด ลบแล้วโหลดใหม่ก็ยังทำไม่ได้ แต่ผมจะขอบอกไว้ก่อนเลยว่าที่ผมจะมาสอนเนี่ยจะสอนแค่โปรแกรม BlueStacks เท่านั้นผม BlueStacks เท่านั้นเนาะ ไม่สอน แอล ดี Player หรือว่า Nox นะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นแล้วผมก็ใช้ BlueStacks อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม ก่อนอื่นเลย ไปโหลด BlueStacks ซะ <laughs> ใช่ครับผม ก่อนอื่นคุณก็ไปโหลด BlueStacks กันก่อน จะเล่นเกมไม่มี BlueStacks มันจะเล่นยังไงนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นหน้าตานะครับผม โดยการที่วิธีที่เราจะเข้ามาเนี่ยก็พิมพ์ไปเลยครับ BlueStacks นะครับผม BlueStacks ไฟว์ ก็ได้นี่ แล้วก็เลือกอันที่สองจึ๊บ อ่ะ มาละ กดดาวน์โหลดแงบ อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้ว แล้วกดติดตั้ง blah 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 นะครับผม แล้วคุณก็จะมาหน้านี้ ซึ่งพอเราโหลดเสร็จเนี่ยเราจะมีสองตัวนี้มา ตัวแรกก็จะเป็น BlueStacks ที่กดเข้าไปได้เลย กับอีกตัวนึงจะเป็น BlueStacks อีกกับอีกตัวนึงจะเป็น BlueStacks อ่า Multi อ่า Instance Manager นะครับผม ซึ่งมันจะเป็นหน้าควบคุมตัวเลือก BlueStacks นะครับผม BlueStacks เนี่ยจะมีทั้งหมดกี่อ่า Multi ก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะสร้างขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมจะลบอันนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวผมลบให้ดูสดๆเลย ลบแบบอ่ะ ซึ่งปกติเนี่ยพอเราโหลดมาเนี่ยเราจะมีแค่ BlueStacks หลักอันเดียวครับผม แต่ไอ้ BlueStacks หลักที่เราโหลดมาเนี่ยเราจะไม่สามารถเล่นเกม Variant อ่า Sword Art Online อะไรนั้นได้นะครับผม วิธีที่เราจะจะเล่นเนี่ยให้เรากดมาตรงหน้าจอก่อนครับผม แล้วกด Instant เปล่าเนาะ แล้วก็จากนั้นเลือกมาที่เขาอ่านว่าอะไร ผมอ่านว่า Pi แล้วกัน Pi หกสิบสี่ บิตครับผม กดมา ถัดไปครับผม จากนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าเลือกกลางไว้ก็ได้ครับผม แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่จริงก็คือเลือกอะไรก็ได้ มันไม่ส่งผลต่อเกมอยู่แล้ว คือมันจะส่งผลก็คือความแหลกของคอมคุณนั่นแหละ <laughs> ยิ่งเลือกสูงมันก็ยิ่งแหลกแต่ภาพก็ยิ่งสวยอะไรประมาณนั้น ผมก็แนะนำให้ถ้าใครที่คอมไม่แรงมาก ก็เลือกกลางไว้ซะ หรือถ้าใครที่คอมกากก็เลือกต่ำ ใครที่คอมเทพเจ้าก็เลือกสูงไปอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หมดประสิทธิภาพก็สมดุลก็ได้ อ่ะ แล้วแต่นะ แล้วแต่เลย ดี พี ไอ ก็แล้วแต่ แล้วแต่หมดเลย ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ไปกะใครอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีรูปแบบแนะนำด้วย พอเสร็จแล้วกดดาวน์โหลดไปครับ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดโอเค ตอนนี้ผมก็โหลดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ แล้วก็จะได้ BlueStacks สอง มานะครับ โดยที่ถ้าไม่อยากให้มันลืมเนี่ย เปลี่ยนชื่อไปก็ได้ว่า อ่า เอส เอ โอ วี เอส ก็ได้ ตรงตัวดี อ่ะ ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องเขียนว่า Pi หกสิบสี่ บิตเท่านั้นนะครับผม ถ้ามันเขียนเป็น Nougat สามสิบสอง บิตหรือ Nougat เอ่อ หกสิบสี่ บิตเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่เนาะ ต้องเป็น Pi หกสิบสี่ บิต อันนี้ผมบอกไปว่ากดหน้าจอ Instant เปล่าแล้วให้เลือก Pi เท่านั้นนะครับ อ่ะกดเริ่มต้นได้เลย พอเราโหลดเสร็จแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอ BlueStacks ขึ้นมาเนาะ ก็รอมันโหลดไป อ่ะ เราเข้ามาในหน้าจอ BlueStacks แล้ว พอเข้าตอนแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ก็เข้าไป Store ไปเลย ใช่ แล้วก็ sign in login เข้าไปนะครับผม เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผม sign in เสร็จแล้วดีกว่า โอเค พอเรา sign in เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยก็พิมพ์ไปเลยครับ S A O V S นะครับผม มันก็จะขึ้นมาให้ นี่ นี่มันก็จะมีนะผมปกติ Emulator จะไม่มีให้โหลดเนาะ แต่พอเราใช้เป็น Pi หกสิบสี่ มันจะมีให้เราโหลดแล้วนะครับ กด install ไปได้เลยนะครับทุกคน กด install ไปได้เลย แล้วก็เรามาโหลดเสร็จเหมือนเดิมครับผม เอาเพลง Elevator ไปฟังกันก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> อ่าฮะตอนนี้เราก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Sword Art Online วี เอส กด play ไปได้เลย ตอนนี้เราก็มาแล้วในเกมเนาะ กด touch screen ไป กดยินยอมนะครับผม กดยินยอมไป กดถัดไปนะครับผม อ่ะ แล้วก็ใส่จิ๊กซอว์ให้มันเข้า เข้าที่เข้าทาง เออ จากนั้นก็กด touch อีกรอบหนึ่งครับผม แล้วก็กดยอมรับทั้งหมดครับผม แล้วก็ลองกด touch ดู การกด touch ครั้งนี้เนี่ย จะดูว่าคุณสามารถเข้าเกมได้ไหมปึ๊บ อ่ะ อย่างผมเข้าได้นะครับ แต่สำหรับคนที่เข้าไม่ได้เนี่ย ลบแล้วโหลดใหม่ครับผม คือลองไปดูใน live stream ที่ผมไลฟ์ไปได้นะครับ เพราะว่าอย่าเพิ่งท้อถ้าลบแล้วโหลดใหม่รอบเดียวแล้วมันไม่ได้ พยายามลบแล้วโหลดใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้นะ เพราะว่าใน live stream ผมทำไปถึง สามถึงสี่ ครั้งอยู่กว่าจะได้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้คุณรู้ว่าการลบแล้วโหลดใหม่เนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นได้นะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อตกลง แล้วก็ลงทะเบียนด้วยชื่อนี้หรือไม่ ใช่ครับผม เข้าเก็บ แล้วก็ touch screen อย่างนี้ แล้วก็จากนั้นก็เลือกกราฟิกครับผมจะเลือกสามพอ อ่ะ แล้วก็เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ดาวน์โหลดข้อมูลเบื้องหลังในเกม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการช่วยทุกคนสามารถเล่นเกม Sword Art Online วี เอส ได้นะครับ ในแค่ BlueStacks เท่านั้นนะ ผมขอไม่แนะนำโปรแกรมอื่นให้เนาะ ว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากจะไปดูโปรแกรมอื่นก็ลองไปขอให้คนอื่นดู เพราะว่าผมไม่อยากทำเหมือนกัน เนื่องจากเดี๋ยวมันจะเปลืองพื้นที่อะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็ขออภัยในตรงนี้ด้วยแล้วกัน ก็เป็นประมาณนี้ ถ้ายังมีคำถามสงสัยว่าทำไมมันยังไม่ได้สักทีผมพลาดตรงไหนไปหรือเปล่า ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างได้ เดี๋ยวผมจะลองไปช่วยตอบให้เนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ แล้วเดี๋ยวรอเจอคลิปที่ผมจะสุ่มทีมเทพสามตัวให้ทุกคนดูแล้วกัน <laughs> มีการขิงตอนท้ายด้วยอย่างชอบเลย เจอกันครับผม